โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นะครับนะ ก็วันนี้อยู่การรีวิวนักเตะปี ยี่สิบสาม ฮีโร่กันอีกแล้วนะครับนะ คราวนี้เป็นคิวของ Ricardo Carvalho นะครับนะ ก็เคยมีปี Best Offer Cup มาแล้วนะครับนะ แต่ว่าเสียดายผมไม่ได้รีวิวให้มาเป็นคลิปนะครับ อันนี้ก็ขอชดเชยหน่อยแล้วกันนะครับนะ ขอมาเป็นคลิปแล้วกันนะสำหรับ Ricardo Carvalho ก็สำหรับ Ricardo Carvalho นะ เล่นในระบบ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับนะ แล้วก็แผง back four นะครับเป็นลูซิโอ ซัมบอต้า แล้วก็มาตินคาเซเลสนะ ก็เจ้าตัวเนี่ยจะถูกจับไปอยู่ใน full ยูเวนตุสแต่ว่าเขาไม่ได้โบนัสอะไรนะครับ ก็จะได้โบนัสฮีโร่นะครับ บวกหนึ่ง แล้วก็มีที่ตัวเองเป็นบวกสามก็เป็นอีกบวกหนึ่งนะครับนะ ก็ถ้าสรุปว่าได้โบนัสประมาณสองนะ เออ ก็อาจจะไม่ได้อวยทางด้านของริคาร์โดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็เล่นเขามาแล้วในปี Best of World Cup นะครับนะ เออ ก็มาลอง feeling ดูว่าปีนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับนะ อ่ะ โอเค ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปฟังความรู้สึกหลังเล่นทางด้านของริคาโยคาวันโย ริคาโดคาวันโย เออ นี่ครับนะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กด subscribe ให้กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะ เออ แล้วถ้าเกิดใครแบบถูกใจคลิปนี้มากๆ ก็ฝากกด Super Thanks ให้กันก็ได้นะครับนะ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงทางด้านของริคาโดคาวันโยแล้วกันนะครับนะ ก็เอาที่เรื่องแรกครับในเรื่องของความเร็วในสเกลของบวกสามนะครับนะ ไม่ได้โบนัสอะไรเป็นพิเศษสำหรับสาย full team เนี่ย ก็ถือว่าความเร็วเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ถ้าเกิดเทียบกับลูซิโอเนี่ย ก็อาจจะดูเร็วกว่าลูซิโอประมาณสัก สอง สาม เก้า นะครับนะ ไม่ได้เร็วกว่าเยอะสักเท่าไหร่นะ เออ ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับนะ จังหวะออกตัวแรกเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี แต่ว่าจังหวะตามนานๆเนี่ยรู้สึกว่าจะตามไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่นะ เออ ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องพูดถึงสไตล์ของ Ricardo Carvalho ในคลาสนี้ก่อนก็ ต้องบอกว่ามันเป็นนักเตะที่เซียนอยากได้บอล ค่อนข้างมากนะครับนะ เอ่อ คือยังไงสำหรับในจังหวะเล่นต่างๆนะ Ricardo Carvalho เนี่ยถ้าเกิดอีกฝ่าย หันหน้าคนที่ครองบอลอยู่นะ หันหน้าให้กับคาวันโย คาวันโยมันจะวิ่งใส่เลยนะครับนะ โดยที่บางทีเนี่ยผมกลับ เอ่อ ผมควบคุมมันว่าอย่าวิ่ง คาวันโยอย่าวิ่งประคองเอาไว้ก่อน มันวิ่งใส่มันไม่สนอะไรแบบนี้นะครับนะ มันก็เลยเป็น เอ่อ stat มันก็เลย speed ต้นเยอะ แต่ว่าด้วยความที่ว่า มันยังไม่ได้บวกเยอะมากนะครับนะ ความเร็วมันก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเทียบกับในสิ่งที่มันอยากทำนะ บางทีเนี่ยมันก็เลยเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างนะ ในหลายๆครั้งนะครับนะ เออ เพราะว่าจังหวะ aggressive ของเขาเนี่ยที่รีบไปตัดบอลเร็วเนาะ เออ มันก็เลยมี มี มีบ่อบ้าง เออ เป็นบ่อเลยแหละนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยต้องการการ cover ค่อนข้างดีมากๆ ก็คือต้องการที่จะไปยืนกับกองหลังที่ cover พื้นที่ดีๆนะครับ ถ้าเกิดเรารู้จักกันในนามนักเตะ meta เนี่ย ก็จะเป็น เวอร์จิล ฟานไดค์ นะครับนะ หรือว่า ลาเฟล วาราน พวกนั้นเนี่ยจะ cover พื้นที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับนะ หรือว่าถ้าเกิดไปเป็น full เชลซีนะครับ ก็ควรจะไปคู่กับทางด้านของเตียโกซิวา แต่ว่าอันนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยในเรื่องของความเร็วเนาะ เออ มันก็อาจจะช้าทั้งคู่เนาะ อ่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องของความคล่องตัวคาวันโยปีนี้ก็ถือว่าคล่องตัวค่อนข้าง ที่จะดีแต่ว่าก็จะมีจังหวะพลิกตัวที่จะดูเก้งก้างไปนิดนึงเพราะดูขายาวๆจังหวะพลิกอะไรเงี้ยมันดูเหมือนจะล้มนะครับนะดังนั้นเนี่ยเวลา cover เนี่ยแนะนำให้กดปุ่มวิ่งพร้อมกับปุ่มควบคุมบอลมันจะเป็นการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับนะทำให้ balance เนี่ยไม่เสียนะครับนะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้กดเนี่ยมันอาจจะหลังหักได้ง่ายๆนะครับนะสำหรับคาวันโยนะครับนะอ่ะทีนี้ต่อมาในเรื่องของการเล่นเกมรับในเรื่องของ part การเข้าปะทะบ้างนะครับจังหวะการเข้าปะทะการเล่นเกมรับเนี่ยถือว่า tackle ค่อนข้างหนักหน่วงนะไอ้เจ้าตัวนี้ผมว่ามัน tackle ค่อนข้างหนักแน่นเลยถือว่าดีมากๆนะครับอีกทั้งยังในเรื่องของการ intercept บอลดีเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นนักเตะที่เซียนอยากได้บอลนะถ้าเกิดอีกฝ่ายจ่ายบอลมาเนี่ยเขาพร้อมที่จะ cut พร้อมที่จะ tackle ตลอดเวลานะอันนี้คือข้อดีของเขาแล้วก็มันเหมือนเป็นดาบสองคมในตัวไปด้วยนี่ครับนะอ่ะทีนี้ต่อมาในเรื่องของลูกกลางอากาศกันบ้างนะครับลูกกลางอากาศคาวันโยปีนี้ถือว่าจัมป์ค่อนข้างสูงนะครับนะแต่ว่าเนื่องด้วยเขาเนี่ยเซียนอยากได้บอลอย่างที่บอกมันก็เลยจะมีจังหวะที่เขาหลุดตำแหน่งไปบ้างนะ อันนี้ก็ ต้องคุมดีๆใช้คำนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาช่วยลูกกลางอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับนะสำหรับคาวันโยเพราะว่าจัมป์ค่อนข้างสูงเลยแหละนะครับนะแล้วก็ในกรอบเขตโทษเนี่ยเจ้าตัวก็ถือว่าดีมากๆเพราะว่าด้วยความที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยมี Diving to Tackle ทำให้หลายๆจังหวะนะครับแย่งบอลให้เองหรือว่าไป tackle หรือว่าไป intercept บอลให้เองประมาณนี้นะครับนะเออก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะสำหรับผมเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียนะอันนี้เนี่ยมันอยู่ที่สไตล์การเล่นเกมรับของเพื่อนๆแล้วนะครับนะว่าถูกโฉลกกับเขาหรือเปล่า <laughs> ถ้าเกิดคนที่แบบไม่ชอบนะชอบตัว cover พื้นที่ดีๆไม่หลุดตำแหน่งไม่ค่อย aggressive อะไรเงี้ยคาวันโยน่าจะถูกตัดออกจากทางเลือกของเราเลยนะครับนะเออ ก็ไปหาเป็นตัวอื่นแทนเพราะว่าสไตล์มันไม่ใช่นะเออแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดไปยืนคู่กับตัว cover ดีๆเนี่ยถือว่าเป็นตัวตัดเกมที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับนะอ่ะต่อมาในส่วนของทักษะโค้ชที่อยากจะแนะนำนะครับนะก็สำหรับริคาโดคาวันโยนะครับนะก็แนะนำเป็นกระทิงยืนตำแหน่งนะถ้าหาได้สองอันเพราะว่ารูปร่างเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงใหญ่สักเท่าไหร่แล้วก็อยากให้ยืนตำแหน่งเพราะว่าการยืนตำแหน่งเนี่ยมันมีสอง สองอย่างที่จะได้ผลเข้ามาก็คือในเรื่องของการตัดเกมหรือ intercept บอลได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกอันนึงเนี่ยก็คือทำให้นักเตะเนี่ยกลับพื้นที่ได้ไวยิ่งขึ้นด้วยนะครับนะก็จะเป็นผลดีกับริคาโดคาวันโยมากที่สุดนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ ความรู้สึกหลังเล่นริคาโดคาวันโยนะครับนะก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.